Bangkok Gossip กระซิบ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ พบกับโรสค่ะและรายการ Bangkok Gossip Gossip กระซิบค่ะ จะบอกว่าวันนี้แขกรับเชิญเนี่ยพิเศษสุดๆไปเลยค่ะ เพราะว่าเขาเนี่ยเป็นสามเซเลบสาวค่ะ แต่น้อยคนจะรู้ค่ะว่าพวกเขาเนี่ยเคยอยู่ในวงการบันเทิงมาก่อน แต่ละคนเนี่ยจะทำอะไรกันมาบ้างทั้งเล่นละครร้องเพลงเล่นหนังยังไงเดี๋ยวเดี๋ยวตามไปสัมภาษณ์กันดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะไปเลยค่ะอยากรู้แล้วค่ะ
ส่วนใครเราจะบันเทิงที่สุดเอาตามไปเมาส์กันเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณเก๋โอ้เคยมีคนบอกไหมคะว่าสวยมากค่ะตัวจริง สวยขนาดนี้เป็นนางเอกได้เลยนะคะเนี่ยทราบมาว่าคุณเก๋เคยทำงานในวงการบันเทิงด้วยเล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมคะว่าทำอะไร
ใช่ค่ะ แต่ก่อนอะมี cast โฆษณา มีพี่แมวมองแบบติดต่อให้แบบไปประกวด ก็ให้แบบไปประกวดเวทีนึง แล้วก็ได้ในตำแหน่งหนึ่งในเวทีนั้น เริ่มมาแบบได้เล่นละคร
สวยขนาดนี้ขนาดได้รับบทนางเอกเล่นกับพระเอกคนไหนมาแล้วบ้าง
ที่เกดเล่นเป็นนางเอกจะมีอยู่แค่เรื่องเดียว นอกนั้นเราจะเป็นลักษณะเป็นผู้ช่วยนางเอกพระเอกอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าพระเอกที่เกดเล่นด้วยบ่อยที่สุดก็คือพี่ติ๊กเจษฎาภรณ์
ว้ายพี่ติ๊ก
เจอน่าจะมีแบบสามเรื่องอะ
มาถึงวันนี้ค่ะให้กลับไปทำงานในวงการบันเทิงเล่นละครยังรู้สึกว่ายังอยากเล่นอยู่ไหมหรือว่ามีบทบาทไหนที่อยากเล่นเป็นพิเศษ
ถ้ามีโอกาสก็ลองเล่น สิ่งหนึ่งที่เกดชอบความเป็นวงการบันเทิงในการเล่นละคร เกดมองว่ามันเป็นอะไรที่มันเป็นการเปิดโลกของเรา ในบาง character เราไม่เคยได้เป็น ซึ่งถามว่าจริงๆแล้วเราชอบไหม มันเป็นความชอบเราอย่างหนึ่งด้วยอะไรเงี้ย คือถ้ามีโอกาสก็โอเคค่ะ เคยเล่นเป็นตัวร้ายเรื่องหนึ่งชอบนะ สนุกนะ
คุณเก๋บอกว่าชอบรับบทนางร้ายเดี๋ยววันนี้ให้ลองแสดงให้คุณผู้ชมดูนิดนึงห้าสี่สามสอง
เธอ โทษทีนะ
ค่ะ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
สิบแปดค่ะ
สิบแปดแรดขนาดนี้แล้วเหรอ ถามจริงเธอรู้ไหมว่าผู้ชายคนนั้นแฟนฉันอะเรียนหนังสือหรือเปล่า เรื่องราวแค่นี้ยังไม่รู้อีกเหรอ ทำไมแบบโตมาแต่อายุแต่สมองไม่โตด้วยเหรอ
คุณพูดขนาดนี้คุณตบเลยดีกว่าค่ะ
ไม่ตบอะค่ะ เสียดายมือ
คุณผู้ชมคะคุณเกดดาเจ็บมากเดี๋ยวเราขอหนีไปพักโฆษณาสักครู่นะคะเดี๋ยวยังไงกลับมาเจอกันใหม่ค่ะ
Bangkok Gossip กระซิบ Bangkok Gossip กระซิบ
กลับมาเมาส์กับไฮโซสายบันเทิงกันต่อละกับสาวป้อปุญญาพัฒน์ถนอมกุลคนนี้
นอกจากจะเห็นในวงการสังคมค่ะคือเราทราบมาว่าเคยอยู่ในวงการบันเทิงด้วย
จุดเริ่มต้นมาจาก Center Point เริ่มทำเป็นเหมือนพิธีกรนอกสถานที่ค่ะ แล้วก็หลังจากนั้นมาก็เริ่มแบบโฆษณา แล้วก็ก้าวไปหนัง แล้วก็ค่อยข้ามมาละคร
มีผลงานชิ้นไหนที่รู้สึกว่าประทับใจที่สุดเลยตั้งแต่เคยทำมา
ทุกๆงานนะคะป้อรู้สึกประทับใจในทุกๆงาน
ภาพยนตร์ที่คุณป้อเคยเล่นมาค่ะมีเรื่องอะไรบ้าง
นานมากค่ะ น้ำผีนองสยองขวัญเมื่อประมาณแบบสิบกว่าปีที่แล้ว
ถ้าพูดถึงละครค่ะมีบทบาทไหนที่อยากลองเล่นมากเลย
จริงๆมีคนติดต่อมาให้เล่นเป็นคนแบบซึมเศร้าโรคจิตอะไรแบบนี้ก็อยากจะลองเล่นดูค่ะ รู้สึกมันท้าทายมากๆ
ลองมาทำหน้าโรคจิตใส่กล้องสักนิดหนึ่งผู้หญิงคนนี้มันคิดอะไรอยู่แย่งแฟนฉันหรือเปล่า จะตบสั่งสอนมาสักหน่อยวันนี้ มาถึงคนเบื้องหลังกันบ้างดีกว่าค่ะ คุณครูดาวสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยากรู้ว่าการเป็นคุณครูสอนร้องเพลงเนี่ยคือมีจุดเริ่มต้นมาได้ยังไง
เป็นความฝันมาตั้งแต่เด็กๆอะนะคะ เพราะว่าเราอะเรียนร้องเพลงมา แล้วเราก็เห็นครูเราอยากเป็นแบบเขาบ้าง เคยสอนที่ตรงศิลปากร คนที่สอนกันอยู่ก็จะมีเอ่อน้องแก้มเดอะสตาร์ น้องกิ่งเหมือนแพร น้องการเดอะพาคินสัน น้องต่อธนภพ
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้คุณครูสอนหนูวอร์มเสียงดีกว่า
โดเรมีฟาโซลาทีโดสิคะ
โดเรมีฟาโซลาทีโด
<laughs> ได้อยู่
คุณผู้ชมคะเมื่อกี้ acting แขกรับเชิญบอกว่าได้อยู่ร้องเพลงก็บอกว่าได้อยู่ งั้นขออยู่ตรงนี้ค่ะเดี๋ยวเชิญแขกรับเชิญกลับบ้านก่อนวันนี้ยังไงก็ลาไปก่อนนะคะคุณผู้ชม
Bangkok Gossip กระซิบ